ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรม วิถีไทยเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10แห่งนี้ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่กรุงอัมมานนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกับท่านเอกอัครราชทูตนะครับและก็มาดูวิถีชีวิตของน้องๆนะครับนักศึกษาไทยที่มาเรียนที่ประเทศจอร์แดนตอนนี้ผมอยู่กับท่านทูตนะครับที่กรุงอัมมานแล้วนะครับท่านเอกอัครราชทูตสุภาค โปร่งธุระครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นเลขานุการเอกนะครับของที่นี่นั่นเองนะครับคุณจิรายุทธ เลทองคำครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการอย่างที่ผมได้แนะนำท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นะครับว่าวันนี้เรามาถึงกรุงอัมมานเนี่ยนะครับก่อนที่ท่านทูตจะมาประจำการที่นี่เนี่ยนะครับท่านทูตได้ประจำการหรือมี
ยินดีครับ
หน้าที่รับผิดชอบที่ประเทศไหนมาก่อนยังไงครับ
อ๋อก่อนมาที่นี่ก็ผมก็มาอยู่ได้ประมาณปีกับ3 เดือนนะครับก่อนหน้านี้ก็ประจำการอยู่ที่คณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กนะครับก็อยู่ที่นั่นประมาณ4 ปีนะครับก็ได้รับการโปรดเกล้าก็จากคปทที่นครนิวยอร์กเนี่ยก็มารับตำแหน่งเอกอัครราชทูตณกรุงอัมมานเลยครับท่าน
ครับผมฮะเมื่อมากรุงอัมมานแน่นอนวิถีชีวิตของที่นี่เหมือนเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นประเทศอาหรับ
ครับ
นะครับแล้วก็มีพี่น้องมุสลิมส่วนใหญ่
ครับ ครับ
มาถึงกรุงอัมมานแล้วเนี่ยท่านทูตมองว่าเอ๊ะมันมีอะไรพิเศษหรือเปล่าสำหรับจอร์แดนที่เราจะต้องดำเนินการนะครับ
โอ้จอร์แดนนี่เป็นประเทศที่ สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะในบริบทการทูตและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศจอร์แดนนะครับประเทศจอร์แดนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศโลกมุสลิมตัวอย่างนะครับเป็นประเทศที่เปิดกว้างนะครับสังคมเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับประชาชนจอร์แดนเนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นมิตรมีความเอื้ออารีโอบอ้อมนะครับชาวโดยเฉพาะกับชาวต่างชาติเพราะมันก็เป็นวิถีชีวิตของเขานะครับประเทศของเขาเนี่ยประชากร11ล้านคนเนี่ยนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นพวกผู้อพยพผู้ลี้ภัยมาจากปาเลสไตน์ประเทศข้างเคียงอิรักนะครับซีเรียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสังคมที่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานแล้วก็มีความเปิดกว้างนะครับก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่เราจะต้องนำตัวเข้าไปเนี่ยอยู่ใน
อ๋อครับ ครับ อืม
เรียกว่าจอเรดาร์นะครับของทั้งสถาบันภาครัฐเอกชนนะครับวิชาการและประชาชนโดยเฉพาะประชาชนของประเทศจอร์แดนครับ
ครับผม ครับผมฮะเมื่อพูดถึงจอร์แดนเนี่ยนะครับกับประเทศไทยนะครับ
ครับ
อาจจะมีความสัมพันธ์กันมายาวนานนะครับ
ครับครับ
ทีนี้ในเรื่องของการผูกพันณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเศรษฐกิจการค้า
ครับ
นะทางสังคมก็ตามตอนนี้เราได้มีการเชื่อมโยงกันยังไงกันบ้างครับ
โอ้ประเทศไทยกับจอร์แดนเนี่ยต้องใช้คำว่า มีความสัมพันธ์ที่เป็นเลิศนะครับ
อืม
มีความเป็นมิตรเกื้อกูลสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับโดยเฉพาะในเวทีระหว่างประเทศนะครับ
ครับ
มีความสัมพันธ์เนี่ยที่ใกล้ชิดทั้งทุกระดับเลยจะว่าได้ทั้งระดับราชวงศ์นะครับระดับรัฐบาลระดับประชาชนต่อประชาชน
ครับ ครับ
นะครับมีความ vibrant นะฮะค่อนข้างจะมีความมีพลวัตค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับก็ปี 2569 นี่เราก็จะฉลองนะครับ
อืมครับ
ความสัมพันธ์ทางการทูตกันนะครับครบ 60 ปี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสถานเอกอัครราชทูตก็มีโครงการที่อยากจะ เฉลิมฉลองให้มีความยิ่งใหญ่
ครับ
นะครับนะฮะในอย่างที่กราบเรียนนะครับว่าสถาบันเนี่ยก็มีการไปมาหาสู่กันนะครับระดับสูงเลยนะครับ
อืมใช่ครับ
ท่านสมเด็จพระราชาธิบดีนะครับของจอร์แดนก็เสด็จเยือนทั้งเป็นทางการและส่วนพระองค์ครั้งล่าสุดเนี่ยก็เสด็จเข้าร่วมนะครับฉลองครบรอบการครองราชย์นะครับของรัชกาลที่9นะครับนะฮะและเสร็จแล้วเนี่ยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็เคยเสด็จเยือนจอร์แดนด้วยนะครับแล้วก็
ครับ อืมใช่ครับ ครับ ฮะ อืม
รวมทั้งเชื้อพระวงศ์ของจอร์แดนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าชาย ฮัสซานนะครับนะฮะแล้วก็แม้กระทั่งมงกุฎราชกุมารองค์ปัจจุบันเนี่ยก็เคยเสด็จเยือนประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระดับราชวงศ์ค่อนข้างจะใกล้ชิดนะครับระดับรัฐบาลนี่เราก็มีความ
ครับ ครับ อืม ครับ
สนับสนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันโดยเฉพาะในกรอบของ
ครับ
OIC นะครับ Organization for Islamic Conference นะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นท้าทายแต่จอร์แดนนี่ก็ถือว่าเป็นมิตรประเทศที่คอยสนับสนุนรับฟังเราแล้วก็นำ
ครับ อืม
มุมมองของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นะครับไปช่วยเผยแผ่นะครับในมุมมองที่ถูกต้องและสมดุลนะครับอยู่ตลอด
อืม
ประชาชนก็ไปมาหาสู่กันตลอดนะครับ
ครับ
ก่อนโควิดเนี่ยก็เดินทางไปมาหาสู่กันทั้งสองฝ่ายนะครับก็ประมาณ
ฮะ
3-4 หมื่นคน
อืมครับ
นะครับแต่ตอนนี้หลังจากโควิดเนี่ย Royal Jordanian Airlines ซึ่งเป็นสายการบินประจำชาติของจอร์แดนเนี่ยก็กลับมาเปิดนะครับ
อ่าครับ ใช่ครับ อืม
เที่ยวบินตรงกรุงเทพอมานนะครับและผมเนี่ยก็สนิทกับทาง
ครับผม ฮะ
CEO ของเขานะครับและ
อืมครับ
CEO ของเขาเนี่ยเมื่อ 2 เดือนก่อนเพิ่งมาทานข้าวที่ทำเนียบเนี่ยนะครับเขาก็บอกผมว่า
เป็นไงอ๋อเหรอครับฮะ
เส้นทางบินตรงไทยอมานเนี่ยเป็นเส้นทางที่ทำกำไรมากที่สุดให้กับ Royal Jordanian Airlines ในปัจจุบันนะครับ
เหรอครับ ครับ
ก็เห็นว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่าการไปมาหาสู่นะครับไม่ใช่เฉพาะจอร์แดนแต่ทั้งภูมิภาคอาหรับนี่ด้วยนะครับก็จะสามารถที่จะทำให้ประชาชนไปมาหาสู่กันได้มากขึ้นครับ
ฮะ อืม ครับผมฮะก็เรียกว่ามีความเชื่อมโยง
นะ ครับ
นะตั้งแต่ในระดับราชวงศ์เลย
ครับ
นะครับรัฐบาล
ครับ ใช่ครับ
และผมเชื่อว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีความเชื่อมโยงในเรื่องของธุรกิจการค้ากันมากขึ้นนั่นเองนะครับนะฮะ
ครับ ครับใช่ครับ ธุรกิจการค้าเนี่ยท่านอาจารย์นะครับก่อนโควิดเนี่ย มูลค่าการค้าไทยจอร์แดนโดยรวมเนี่ยนะครับแค่ประมาณ
ครับ
152 ล้านนะครับ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ครับ
แต่พอหลังโควิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยเพิ่มมาเป็นเกือบ300
เป็นไงฮะ
ล้านก็ถือว่าโตเนี่ยเกือบ 100% นะครับ
โอ้ครับเกือบเท่าตัวครับใช่
เกือบ 100% นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทางสถานเอกอัครราชทูตก็เพิ่งนำคณะนักธุรกิจชั้นนำของจอร์แดนเนี่ยไปร่วมงานไทเฟกซ์ซึ่งเป็นงานใหญ่ระดับโลกของทางด้าน
ฮะ อืม ครับ อ๋อ ครับ
สินค้าอาหารนะครับนะฮะซึ่งก็เอาแบบพวกแบรนด์หลักๆเลยของจอร์แดนเนี่ยไป
ฮะ ครับ
นะครับซึ่งเขากลับมาเนี่ยเขาก็มาขอบคุณทางสถานทูตนะครับบอกว่าโอ้เขาไปพบไปแล้วก็คิดว่าจะนำเข้าโดยเฉพาะสินค้าอาหารนะฮะซีฟู้ดเนี่ย
อืม ครับโอ้ครับ
น่าจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะว่าบริษัทใหญ่ที่สุดของจอร์แดนเนี่ยบริษัทโอเชียน
อือฮึ ครับ
นะครับเขาก็ไปร่วมคณะไปด้วยนะครับ
อืม ครับผมก็เรียกว่าอนาคตต่อไปก็คงจะมีความเชื่อมโยงกันมากขึ้น
ครับ ใช่ครับครับ
ในเรื่องของธุรกิจนั่นเองนะครับฮะท่านผู้ชมครับมาที่คุณจิรายุทธนะครับซึ่งเป็น
ครับผม
เลขานุการเอกนะครับคงจะมีความผูกพันนะครับเกี่ยวกับนักศึกษาโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ คุณจิรายุทธได้พูดสักนิดหนึ่งครับว่าการส่งเสริมสนับสนุนนะครับของทางสถานทูตนะฮะกับนักศึกษาในจอร์แดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนใหญ่นักศึกษาในจอร์แดนเนี่ยจะเป็นนักศึกษามุสลิมเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ปัจจุบันนะครับนักศึกษาไทยที่มาศึกษาในจอร์แดนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาไทยมุสลิม
ครับ ครับ
ซึ่งก็มาจากหลากหลายพื้นที่ในประเทศไทยเลยนะครับก็โดยเฉพาะมาจากกรุงเทพแล้วก็มาจากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
อืม
ซึ่งมีความหลากหลายของกลุ่มนักศึกษาที่มาศึกษาปัจจุบันเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะมีนักศึกษามาศึกษาในจอร์แดนเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างก่อนปี
มากขึ้น
ช่วงโควิดนะครับก็ที่มีสถิติเนี่ยประมาณ250 คนแต่ปัจจุบันสถิติล่าสุดที่ทางสถานทูตมีเนี่ยก็ประมาณ500นะครับก็คือ
อืม เป็นไงครับ 500
double ขึ้นมาแล้วก็มีแนวโน้มว่านักศึกษาเนี่ยก็สนใจที่จะเลือกมาศึกษาต่อที่จอร์แดนมากขึ้นนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะการมาศึกษาต่อทางด้านศาสนาอิสลามแล้วก็
อืม
เลือกมาศึกษาทางด้านภาษาอาหรับนะครับที่จอร์แดนซึ่งหลายๆมหาลัยในจอร์แดนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้อนรับนักศึกษาต่างประเทศแล้วก็หลายๆมหาลัยในจอร์แดนนี่นะครับก็ถือว่ามี
ครับ ครับ
เป็นมหาลัยชั้นนำในโลกตะวัน
อืม
ในโลกตะวันออกกลางด้วยนะครับหลายๆประเทศในอาหรับเนี่ยก็จะเลือกมาศึกษาในจอร์แดนแล้วก็รวมถึงนักศึกษาไทยแล้วก็นักศึกษาจากภูมิภาคเอเชียนะครับมาเลอินโดนะก็จะเลือกมาศึกษาที่นี่เป็นจำนวนมากครับก็คิดว่าแนวโน้มของนักศึกษาไทยเนี่ย
ครับ อืม ครับมากขึ้น
ก็คิดว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมครับผม
แล้วก็ในส่วนของสถานทูตเองเราก็มีกิจกรรมโครงการกับน้องๆนักศึกษาอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันครับ
อืม ครับผมฮะในแต่ละปีเนี่ย ทางสถานทูตจะได้สนับสนุนกิจกรรมของนักศึกษามาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมก็
อือฮึ
อย่างที่แจ้งไปนะครับนักศึกษาทั้ง500คนนะครับมาศึกษาในหลากหลายมหาลัยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของสถานทูตกิจกรรมที่เรามีก็มีกิจกรรมหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะส่งเสริมในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านทักษะทางวิชาการนะครับมีในเรื่องของการเสริมทักษะทางด้านอาชีพ
ครับ อืม อืมครับ
มีในเรื่องของการส่งเสริมให้นักศึกษารวมกลุ่มกันเพราะว่าที่มาศึกษาที่จอร์แดนก็หลากหลายมหาลัยดังนั้นก็จะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมที่สถานทูตมีนะครับ
ครับ
เป็นศูนย์กลางในการรวมกิจกรรมนะครับ
อืม
กิจกรรมที่จะยกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรม
ครับ
ที่สถานทูตทำเป็นประจำนะครับก็คือมีการอบรมการพูดและก็พัฒนาบุคลิกภาพนะครับซึ่งอันนี้ก็
อืม อ๋อครับผม
feedback ของน้องๆก็คือว่าคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะได้พัฒนานะครับเพราะว่าหลายคนที่มาศึกษาต่อที่จอร์แดนแน่นอนจะใช้ภาษาอาหรับเป็นหลักอาจจะมีภาษาอังกฤษด้วยแต่ว่าโครงการนี้ก็จะทำให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกการใช้ภาษา
ครับ ครับ
โดยเฉพาะภาษาไทยเวลากลับไปอยู่ไทยก็จะได้มี skill นะครับแล้วก็พัฒนาทักษะต่างๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการตัวอย่างแล้วก็มี
อืม ครับ
โครงการอื่นๆนะครับที่เราทำโดยเฉพาะทางด้านธุรกิจเนี่ยก็มีโครงการอบรมธุรกิจนะครับให้นักศึกษาเพราะว่าเราก็มองว่าน้องที่มาศึกษาที่นี่ก็ศึกษาด้านภาษาอาหรับด้านศาสนาดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทางสถานทูตจะติดอาวุธให้อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเมื่อเขาเรียนจบเขาสามารถใช้ทักษะด้านอาชีพนะครับก็คือเราก็มีอบรมธุรกิจนะครับก็ให้น้องๆเขาได้เห็นการทำธุรกิจต่างๆในจอร์แดนรวมถึง
ครับ อืม อืม
นะครับก็เชิญคณะอาจารย์จากไทยมาให้ความรู้ทางด้านธุรกิจอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการตัวอย่างอันหนึ่งนะครับที่ทางสถานทูตทำอยู่เป็นประจำครับผม
อืมครับท่านทูตครับจากที่ท่านเลขาได้พูดถึงเนี่ยนะครับทางสถานเอกอัครราชทูตได้ให้การสนับสนุนน้องๆนักศึกษาในขณะเดียวกันเนี่ยน้องๆนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่เนี่ยได้ให้ความร่วมมือนะในการสนับสนุนหรือช่วยเหลือทางสถานทูตอย่างไรบ้างครับ
โอ้น้องๆนักศึกษา 500-600 คนที่คุณจิรายุทธพูดเนี่ยนะครับถือว่าเป็น
ครับ
ประชาชนคนไทยตัวอย่างนะครับในจอร์แดนเลยนะครับโดยเฉพาะมีความเหนียวแน่นมีความสามัคคี
ครับอืม ครับ
นะครับแล้วก็มีที่สำคัญเนี่ยมีกลไกสำคัญคือสมาคมนักศึกษาไทย มุสลิมในจอร์แดน
ครับ
นะครับซึ่ง เป็นหัวหอกสำคัญเลยนะครับในการที่จะสร้างความกลมเกลียวนะครับสร้างความสามัคคีนะครับแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันฉันพี่ฉันน้องนะครับ
ครับ อืม
และสมาคมนี้กับสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเลย <laughs> เราทำงานด้วยกันตลอดทั้งปีนะครับโครงการที่คุณจิรายุทธพูดเนี่ยเราก็มี
ครับ ฮะฮะ
8-10 โครงการทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเจอกันก็ประมาณเดือนเดือนครึ่งก็จะพบกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันตลอดเวลา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ที่ผมไป พบกับทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อ
อ๋อครับผม ฮะเป็นไงครับ
ไปฝากฝังนักศึกษาเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ทุกมหาวิทยาลัยก็ชื่นชมนักศึกษาไทยนะครับมีความตั้งใจมีความมีมารยาทที่งดงามนะครับและมีการมีสัมมาคารวะนะครับแล้วก็ตั้งใจเล่าเรียนและแถมยังช่วยดูแลซึ่งกันและกันซึ่งทำให้ทางทุกๆมหาวิทยาลัยเนี่ยชื่นชมนักศึกษาไทยในจอร์แดนมากๆครับท่าน
อืม ครับ ครับ อืมครับผมฮะ
ครับ
มาถึงตรงนี้ท่านทูตได้ <coughs> ผ่านมาในหลายๆประเทศได้เห็นสังคมมากมายนะครับอยากให้ท่านฝากความห่วงใยนะกับสังคมในปัจจุบันฮะ
ครับ อ๋อครับก็สังคมในปัจจุบันนี้ผมคิดว่าการให้โอกาสนะครับ
อืม
การreach out นะฮะการมี
ครับ
การสนทนานะครับการเข้าพยายามเข้าอกเข้าใจนะครับยื่นมือนะครับแล้วก็พยายามที่จะเปิดกว้างเปิดรับนะครับเพราะว่าจอร์แดนเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นตัวอย่างของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนา
อืม
ใดๆเนี่ยก็สามารถอยู่ร่วมกัน
ครับ
ได้อย่างมีความแบบว่าด้วยความสงบสุขนะครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ด้วยความที่จะมีความอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น ปัจจัยสำคัญเลยก็คือว่าเปิดใจตัวเรานะครับยอมรับในความแตกต่าง
อืม โอ้ครับ
และพยายามเข้าถึงเข้าใจและพัฒนานะครับในการที่จะมีสัมพันธ์ระหว่างกันครับ
ครับผม ครับผมฮะท่านผู้ชมครับประโยคที่ท่านได้พูดส่งท้ายไว้นะครับเปิดใจตัวเรานะครับแล้วก็ยอมรับนะครับในบุคคลอื่นอันนี้ผมถือว่าสำคัญมากเลยนะครับในการที่เราอยู่ร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมประเทศไทยเรานั้นเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านทูตและก็ท่านเลขาเอกเป็นอย่างสูงนะครับทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ครับ ความยินดีครับด้วยความยินดีครับขอบพระคุณมากครับท่านขอบพระคุณครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ